สวัสดีครับคุณดีแล้วครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ
สวัสดีครับคุณกฤษณะ ครับ
แม่ขออภัยวันนี้ภารกิจสำคัญอยู่ข้างนอกเลยไม่ได้เข้าไปในห้องส่งนะครับขออนุญาตโฟนอินเข้าไป
ครับ ครับ
วันนี้คุณดีแล้วครับแม่ก่อนอื่นก็ขออนุญาตมาไปช่องหน้าหนึ่งนะครับข่าวหน้าหนึ่งของเว็บไซต์ udthailand.net นะครับ รณรงค์ส่งเสริมอารยสถาปัตย์ทั่วพื้นที่ ทั่วไทยก้าวไกลสู่ประชาคมอาเซียน
ครับ
นี่แหละครับข่าวใหญ่ข่าวดัง ที่เราต้องนำเสนออย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ
อ่า
เรื่องหนึ่งคือเรื่องของ Friend of Nation เนี่ยวันนี้ก็เป็นข่าวดีข่าวหลัก ของ udthailand.net นะครับ
ครับ
คุณครับ
ครับ
แฟนเนชั่นแฟนข่าวทั้งหลายเข้าไปให้กำลังใจก็ขอเชิญได้อีกช่องทางหนึ่ง
เออ
นอกเหนือจากทางสื่อออนไลน์เว็บไซต์ต่างๆของทางเนชั่นนะครับ
ครับ
นี่ครับคุณครับ
อ๋อนี่นะฮะ
แล้วก็อีกข่าวหนึ่งครับที่สำคัญและน่าสนใจที่ผมอยากจะขอนำเสนอช่วงเช้าวันนี้ คุณดีครับ
ครับ
ก็คือเรื่องของ วันที่ 21 มกราคมวันพรุ่งนี้
อ่า
ซึ่งเป็นวันสำคัญในแง่ของการต่อสู้รณรงค์เพื่อสิทธิความเสมอภาค ของคนพิการในประเทศไทยสู่ประชาคมอาเซียนเลยครับคุณครับ
ครับ
อย่างที่นี่นะกราฟิกขึ้นหน้าจอนะครับ
ครับ
21 มกราคม วันพิพากษาปลดแอกมนุษย์ล้อ เรื่องนี้ถือว่าเป็นมหากาพย์อีกเรื่องหนึ่งของประเทศไทยเหมือนกันครับคุณนะครับ
ครับ
คดีที่กลุ่มผู้ที่ใช้รถเข็นวีลแชร์ ซึ่งประกอบไปด้วยผู้พิการและผู้สูงอายุเป็นหลักนะครับ ได้ทำการฟ้องร้อง รถไฟฟ้า BTS ตลอดจนกทมในฐานะเจ้าของสัมปทาน นะครับ เป็นรถไฟฟ้า BTS ขบวนแรกของประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่เปิดให้บริการเมื่อเดือนธันวาคมปี 2542 หรือประมาณ10
อ่า
ปีมาแล้วครับ
ครับ
คุณยายครับ
ครับ
เพราะว่าสมัยนู้นเนี่ยยังไม่ค่อยมีการ จัดทำเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการ
อ่า
แล้วก็มีผลต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันอย่างที่เห็นในภาพที่เคยเอามาให้ดูหลายครั้งนะครับ ที่เราไปลงพื้นที่สำรวจเรื่องของสภาพแวดล้อมการ บริเวณทางเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้า ตลอดจนทางชาลาของรถไฟฟ้า ทั้ง 23 สถานี ที่เปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อปี 42 ที่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณยาครับ
ครับ
ก็จากผลพวงการที่ไม่มีอารยสถาปัตย์ของสถานีรถไฟฟ้าในสมัยนั้น ก็ตกทอดมาถึงปัจจุบันนี้ยังคงมีสภาพที่เห็นในภาพนี้ก็เป็น สถานีรถไฟฟ้า BTS สาขา สนามกีฬาตรงหอศิลป์กทม กับห้างทองคิวบนคลองครับ
ซึ่งอันนี้เราฟ้องเขาเพื่อให้เขามีการติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกติดตั้งลิฟต์ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ทางลาดด้วยไม่ใช่บันได
ใช่ครับ คือ มีทุกอย่างที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับแต่ว่าหลักๆของสถานีไฟฟ้า BTS เนี่ยก็อย่างที่ทราบอย่างที่เห็นมันอยู่สูงใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะต้องมีลิฟต์เป็นพื้นฐานเลยนะครับ ซึ่งสถานีที่สร้างใหม่หลังจากสถานีแห่งแรกเมื่อปี 42 เนี่ยเขามีทุกสถานีเพราะกฎหมายสมัยใหม่เนี่ยเขามีการบังคับใช้เรื่องเหล่านี้โดยเฉพาะเลยนะครับคุณนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าที่เป็นตรงปัญหากรณีพิพาทนะครับที่ต้องมีการฟ้องร้องให้รถไฟฟ้า BTS และกทมสั่งการให้มีการติดตั้งลิฟต์และทางลาดตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกบริเวณสถานีทั้ง23สถานีนะครับ ก็เป็นเรื่องคาราคาซังค้างเก่ากันมา10 กว่าปี คืออย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังครับคุณแล้วครับ
ครับ
สถานีชุดแรกเนี่ยมีทั้งหมด23สถานี สมัยก่อนเขามีการเซ็นสัญญาเมื่อ 2539 ซึ่งสมัยปี 2539 เนี่ยกับสมัยผู้ว่ากฤษดาณอยุธยา ซึ่งบัดนี้ท่านก็ไม่อยู่แล้วนี่ครับท่านจากโลกนี้ไปแล้วนะครับ แต่ว่าสมัยนู้นเนี่ยก็เป็นเรื่องใหม่หลายคนไม่ได้คิดไม่สนใจเรื่องของผู้สูงอายุ ผู้พิการผู้ป่วยพักฟื้นสตรีมีครรภ์เด็กเล็กที่ใช้รถเข็นเนี่ยว่าจะเข้าถึงสถานีบริการรถไฟฟ้าได้อย่างไร นะครับเพราะกฎหมายที่ทราบนะครับ ที่มีเกี่ยวกับเรื่องอารยสถาปัตย์เนี่ยเกือบทั้งหมดก็มักจะมีภายหลังปี 2540 มาแล้วนะครับ
ครับ
ก็เป็นเหตุให้กลุ่มมนุษย์ล้อผู้พิการผู้สูงอายุเนี่ยไปฟ้องศาลปกครองเมื่อ 6-7 ปีก่อนนะครับนี่นานมากนะครับ ขอให้กทมและ BTS เนี่ยได้แก้ไขปรับปรุงนะครับสถานี23สถานีที่ไม่มีการติดตั้งลิฟต์คือที่จริงเนี่ยที่23สถานีเนี่ยมีการติดตั้งลิฟต์เนี่ยอยู่5สถานีนะครับที่ผมเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมครับนะครับ แต่ปัญหาคือว่า5สถานีที่ติดตั้งสมัยนู้นเนี่ย
ครับ
มีข้างซ้ายไม่มีข้างขวา มีขาไป ไม่ให้กลับที่นั้นเนี่ยนะครับ มันก็ไม่สมบูรณ์ในทางปฏิบัติเนี่ยมันก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ นะครับคนพิการคนสูงอายุที่ใช้วีลแชร์ก็ขึ้นสถานีรถไฟฟ้าไม่ได้อยู่ดีนี่ครับทำให้มีการฟ้องร้องคดีนี้ขึ้นมาเมื่อ ประมาณ7 ปีที่ผ่านมา ซึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อปี 2552 นะครับคุณวีระครับ
ครับ
ศาลปกครองชั้นต้นเนี่ย ท่านก็พิพากษายกฟ้อง โดยอ้างเหตุที่ว่าสมัยที่มีการเซ็นสัญญาก่อสร้างรถไฟฟ้าล็อตแรกเมื่อปี39เนี่ย ขณะนั้นยังไม่มีกฎหมายบังคับใช้เรื่องเหล่านี้ไงครับ
อืม
แต่อย่างที่ผมบอกเลยครับนะครับที่คดีนี้เนี่ยเป็นคดีเชิงสัญลักษณ์
ใช่ครับ
เป็นการฟ้องร้องเชิงสัญลักษณ์เพราะเรื่องของอารยสถาปัตย์เรื่องการติดตั้งลิฟต์ก็ดีสถานีรถไฟฟ้าต่างๆ การทำทางลาดก็ดีหรือแม้แต่การตั้งอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็ดีเนี่ย
อืม
ปัจจุบันเนี่ย มันเป็นภาษาสากล มันเป็นกติกาสากลของประเทศต่างๆที่เจริญแล้วทั่วโลก นั่นหมายความว่า วันนี้เราไม่ทำวันข้างหน้าเราก็ต้องทำอยู่ดี เพราะเหตุความจำเป็นในเรื่องของกฎกติกาโลกเรื่องของความจำเป็นทางสภาพแวดล้อมของสังคมยุคใหม่ที่จะมีผู้สูงอายุเยอะขึ้นเยอะขึ้น และผู้ที่ใช้วีลแชร์ก็มีมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็เป็นการเคารพหลักสิทธิความเสมอภาคและสิทธิมนุษยชนในเวทีโลกอะไรอย่างนี้นะครับคุณครับ
ครับ
นี่แหละครับก็พรุ่งนี้
อืม
คือศาลปกครองเนี่ยมี2ชั้นนะครับคือชั้นต้นแล้วก็เป็นชั้นสูงสุดเลย
ใช่ฮะ
นั้นเมื่อปี52ชั้นต้นพิพากษาไปแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ก็ถึงชั้นสูงสุดก็คือชั้นฎีกาตามศาลปกตินี่แหละครับ
อืมอืม
ก็ ศาลท่านนัดอ่านคำพิพากษาเนี่ยเวลาบ่ายโมงที่ศาลปกครองสูงสุดถนนแจ้งวัฒนะ
อืม
นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นครั้งสำคัญ เป็นคำพิพากษาครั้งประวัติศาสตร์ที่จะบอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้เพื่อสิทธิความเสมอภาคการต่อสู้เพื่อจะให้พิการผู้สูงอายุเข้าถึงบริการสาธารณพื้นฐานของประเทศชาติของประเทศไทยได้ ในหมวดหมู่ของรถไฟฟ้า BTS พวกนี้เลยครับคุณลีครับ
อืม ครับเอาละครับเดี๋ยวเรารอติดตามความคืบหน้านะฮะในวันพรุ่งนี้นะฮะคุณกฤษณะครับ
ครับ
ครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ